ค่ะ เมนูวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเมนูไก่ตะเกียบ ทอดกันค่ะ เราใช้ปีกไก่กลางนะคะ วันนี้ใช้ครึ่งกิโล นำปีกไก่กลางมาล้างให้ทั่ว ล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหั่นปีกไก่กลางเนี่ยออกเป็น2ชิ้น หั่นให้ทั้งหมดเลยนะคะ พอหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะนำมาผึ่งให้แห้ง หรือถ้าหากว่าเราไม่รอ เราก็สามารถที่จะเอาผ้ามาซับได้นะคะ จากนั้นเนี่ย เราก็นำกระเทียมนะคะ มาหั่น กับ รากผักชี แล้วเราก็จะเอาไปตำพอหยาบอะนะคะ เมื่อตำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะนำรากผักชีกับกระเทียมมาใส่ในไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็โรย พริกไทยลงไปนะคะ ในที่นี้เราใช้พริกไทยป่นนะ ถ้าใครมีพริกไทยเม็ดก็โขลกไปพร้อมกับกระเทียมกับรากผักชีได้เลย อันนี้เราก็ใส่ผงปรุงรสไป ประมาณ 1ช้อนชานะคะ 1ช้อนชา ปรุงรสเนี่ยตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้ทั่วไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะ เราก็นำแป้งทอดกรอบนะคะ มาโรยให้ทั่วนะคะ คลุกเคล้าไปให้ทั่วไก่ ให้ปกคลุมเนื้อไก่นะคะ เราใช้แป้งทอดกรอบประมาณ1ถ้วยตวงค่ะ คลุกไปตรงส่วนที่มันเห็นเนื้อไก่ เราก็โรยไปตรงนั้นน่ะนะคะ เราใส่ใบมะ ถ้าเรามีใบมะกรูดเราก็ใส่ใบมะกรูดเข้าไปด้วยนะคะ ใบมะกรูดจะเพิ่มความหอม นะคะ แต่ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ นำไก่ไปทอดได้เลยค่ะ เราจะทอดไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะ พอสีของไก่ใกล้จะสุกแล้วเนี่ย เราก็จะนำใบมะกรูดนะคะ มาใส่แล้วก็เร่งไฟเป็นไฟ แรงนะคะ แล้วก็ทอดจนสี เหลืองกรอบ แล้วก็ใบมะกรูดสุก ใบมะกรูดกรอบอะนะคะ แล้วก็ตักขึ้นไปรับประทานได้เลยค่ะ